สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ เป็นกล้องของแบรนด์ DISCOVERY นะครับ เป็นรุ่น FFP ที่เล็งขยายตามซูมนะครับ ตัวนี้อัตราขยายเขาก็ 4-14 เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็ 44 มิลนะครับ เป็นรุ่น FFP ที่เล็งขยายตามซูมนะฮะ หน้าเลนส์นี้ 44 มิลนะครับ ท่อ 30 ปรับหลาด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับอัตราขยายก็ 4-14 เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตานะครับ สำหรับ ลูกค้า ที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับ ถ้าเป็นสายตาปกติก็ไม่ต้องปรับนะครับ ตัวนี้ปรับหลาด้านข้างนะครับ ปรับหลาข้าง ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ ซ้ายขวา ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำนะฮะ ปรับ set zero ได้นะครับ ปรับหลาด้านข้างนะ ไอตัวนี้อัตราขยายปรับหลาได้สูงสุดน่าประมาณสัก500หลานะครับ สูงสุด ต่ำสุดก็10หลานะครับ ตรงนี้จะมีตัวที่เส้นเล็งนะครับ ของแถมก็จะมีนะฮะ ขาแข็งแรงนะครับ นะฮะหนึ่งคู่นะครับ ฝากระดกนะฮะ หน้าหลังหนึ่งคู่นะครับ ระดับน้ำสำหรับตั้งกล้องนะฮะหนึ่งตัวนะครับ ผ้านะครับ พร้อมใบรับประกันนะฮะคู่มือนะครับ ใช้งานหนึ่งเล่มนะครับ ท่อบังแสงหนึ่งตัวนะครับ กล้องนะฮะ46 คูณ 44 FFP เส้นเลนขยายตามซูมนะครับ ราคาอยู่ที่ 4,750 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อราคานะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ย มานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ